เอานะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับภูตะวันสัญจรนะครับ ก็มาดูแปลงทุเรียนนะครับ ตรงนี้ของคุณกาญจนา นะครับทุเรียนรวมทั้งหมดตอนนี้ก็ไม่เยอะนะครับแปลงนี้ประมาณ180 ต้นนะครับ ทุเรียนตอนนี้อายุ 4 ปีเองนะครับ4 ปีก็ใช้ปุ๋ยภูตะวันมาตลอดนะครับที่ใช้มานะครับและปีนี้นะครับเป็นปีที่ทางคุณกาญจนา นะครับให้ภูตะวันมาดูให้เต็ม100%นะครับทั้งคนงานนะครับทั้งคนงานทั้งฉีดยาให้ปุ๋ยอยู่หน้าที่ภูตะวันหมดเลยนะครับ ซึ่งภูตะวันมาดูสวนให้แปลงนี้ นะครับ ก็ทำเป็นเปอร์เซ็นต์แบ่งกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นนะครับว่านะครับทุเรียนแค่อายุแค่ 4 ปี นะครับต้นโตมากนะครับก็ใช้ภูตะวันมาแล้วตั้งแต่แรกปลูกนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ตำบลนากระตามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร นะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์กาภูตะวัน นะครับเพราะภูตะวันที่ทำให้ทุเรียนโตทุเรียนสวยดีนั้น นะครับก็ประกอบด้วยธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม นะครับไม่ว่าไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับไม่ว่าแคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟอร์ นะครับแล้วก็จุลธาตุนะครับไม่ว่าธาตุเหล็กทองแดงสังกะสีแมงกานีสคลอรีนโมลิบดีนัมและโบรอน นะครับและทั้งยังไม่พอนะครับภูตะวันก็ยังมีกลุ่มของโกรทฮอร์โมน นะครับช่วยสร้างสีสันรสชาติรูปทรงสร้างน้ำหนักให้ได้นะครับและที่สำคัญก็คือมีกรดอะมิโนธรรมชาติกระบวนการของฮิวมิกช่วยในการสร้างราก เพราะฉะนั้นเวลาใส่ปุ๋ยภูตะวันไปจะทำให้รากของต้นไม้ต่างๆนะครับออกรากได้ดีแล้วก็ออกยอดเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดี นะครับแล้วข้อที่ 5 พืชตระกูลถั่ว นะครับพืชตระกูลถั่วต่างๆนะครับตรงนี้เป็นอยู่ในตระกูลของเอนไซม์หรือนิกเกิล นะครับสร้างเปลือกสร้างเนื้อเยื่อนะครับสร้างเซลล์ของต้นไม้ต่างๆ ป้องกันเปลือกแตก นะครับโดยเฉพาะทุเรียนถ้าเปลือกแตก ก็จะทำให้เกิดเชื้อไฟทอปธอรานะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้เปลือกทุเรียนแตกนะครับเพราะว่าเอนไซม์เป็นตัวสร้างเปลือกสร้างเนื้อเยื่อ ป้องกันเปลือกแตกยางพาราก็เหมือนกัน นะครับแล้วข้อที่ 6 อย่ามีหัวเชื้อไคโตซาน ไคโตซานเป็นตัวที่กระตุ้นเร่งการเจริญเติบโต นะครับให้พืช fix ไนโตรเจนในอากาศได้ทำให้ใบเขียวนานเขียวทนเอาง่ายๆเอางั้นนะครับแล้วก็ในกลุ่มของนะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์ นะครับซึ่งจุลินทรีย์ก็จะมีตัวที่สำคัญนะครับเช่นอะโทโตแบคเตอร์ อะโซสไปริลัม ไรโซเมียม นะครับโดยเฉพาะไตรโคโรมานะครับอะซินัมวินิวีเลนนั้นจะทำปฏิกิริยาในการฆ่าเชื้อรา นะครับเพราะฉะนั้นสวนแปลงไหนก็แล้วแต่นะครับที่มีเชื้อราค่อนข้างเยอะ นะครับพอใช้ปุ๋ยภูตะวันไปจะทำให้เชื้อราลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับสามารถควบคุมกระบวนการของเชื้อราได้ นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มของเชื้อราก็จะคืนชีวิตให้กับแผ่นดิน จะทำให้พื้นดินนะครับเรามีสิ่งมีชีวิตเยอะ นะครับพอสิ่งมีชีวิตเยอะขึ้นมาก็จะทำให้ดินเกิดความสมบูรณ์ขึ้นมานะครับเพราะสิ่งมีชีวิตไม่ว่ามดแมงไส้เดือนจุลินทรีย์แล้วแต่ มันสามารถที่จะสร้าง นะครับปุ๋ยที่เกิดจากใต้ดินได้นะครับเขาเรียกการสร้างปุ๋ยการคืนชีวิตให้แผ่นดิน อินทรีย์วัตถุในแผ่นดินจะเพียงพอ นะครับแล้วก็ข้อที่8นะครับเป็นกระบวนการของสารไล่แมลงธรรมชาตินะครับไม่ว่าโลตินตะไคร้หอมหางไหลยูคาลิปตัสต่างๆนะครับก็จะสกัดใส่มาในปุ๋ยภูตะวันด้วยเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องเกษตรกรที่ได้ติดตามใน YouTube ปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมนะครับหรือใน Facebook นะครับหรือ TikTok ก็แล้วแต่ นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับว่าปุ๋ยภูตะวันเรานั้นเป็นปุ๋ยที่ นะครับคืนชีวิตให้แผ่นดิน แก้ปัญหาในเรื่องของโรคพืชแก้ปัญหาในเรื่องของโครงสร้างดินที่มีความนะครับดินแข็งดินกระด้างทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ได้นะครับและที่สำคัญนะครับธาตุสารอาหาร เพียงพอต่อต้นไม้ นะครับต้นไม้สามารถรับธาตุสารอาหารได้อย่างเต็มที่จึงทำให้ผลผลิตออกอย่างสมบูรณ์ตามสโลแกนที่บอกว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไร้สารพิษชีวิตยั่งยืนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมด้วยขอบคุณมากครับ